ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Champ Giffarine อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการดูว่าใครแชร์โพสต์ของเราบ้าง หรืออยากจะรู้ว่าโพสต์เนี้ยมีใครแชร์บ้างนะครับ แต่ในหน้าโปรไฟล์ในมือถือของเราอ่ะเข้าไปที่แอปอ่ะมันไม่สามารถกดดูได้ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยรายกันนะครับผม โอเคนะครับ เข้าไปใน Google Chrome นะครับผม พิมพ์ facebook ดอท คอม นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับผม กดเข้าไปเลยนะฮะ พอกดเข้ามามันก็จะมาหน้าโปรไฟล์เรา แต่บางคนนะครับที่ยังไม่ได้ล็อกอินให้ล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับผม พอเราเข้ามาหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เราก็เลือกโพสต์ที่เราจะดูนะครับ ว่าใครเป็นคนแชร์โพสต์ของเราบ้างนะครับผม ก็เลือกมาสักโพสต์หนึ่ง หรืออยากดูโพสต์ไหนก็ให้เลือกโพสต์นั้นมานะครับผม พอเราได้โพสต์มานะครับ ก็ให้กดไปตรงที่ผมทำกรอบไว้ให้เนี่ยครับ ตรงแชร์นี่ครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นก็มากดตรงแชร์ สิบสอง ครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ กดเข้าไปครับผม พอเข้ามาแล้วเราก็เจอคนที่แชร์ลิงก์หรือว่าแชร์โพสต์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ